คำถามเรื่องเบาหวานในวันนี้นะคะ เป็นเคสที่คุณลูกโทรมาคุยด้วยนะคะ บอกว่าแม่เป็นคนใจบุญทำบุญมาตลอดชีวิต ไปตรวจเลือดปรากฏว่าพบว่าตัวเองเป็นเบาหวาน ถามว่าแม่จะมีสิทธิ์หายบ้างหรือเปล่า ก็คงต้องเรียนเนี่ยนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มีวิธีการรักษาโรคเบาหวานให้หายขาดนะคะ โรคนี้เนี่ยถ้าคิดในทางที่จะทำให้อวัยวะต่างๆเสื่อมลงเนี่ยมันจะเป็นความกังวลแต่ลองลองคิดใหม่สิคะ โรคนี้เนี่ยถ้าคุณแม่ไปเป็นคนทำบุญอยู่แล้วขอพูดค่ะว่ามันเป็นโรคที่ทำให้เรามีสติในการกิน มีความตระหนักที่จะต้องออกกำลังกาย มีการคุมน้ำหนักของเราให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน มากไปกว่านั้นนะคะ เมื่อได้รับการวินิจฉัยและพอได้ยา จะทำให้เรามีสติได้กินยาอยู่อย่างสม่ำเสมอเราก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับโรคที่มันไม่ค่อยดีทั้งหลายนะคะ ในโลกนี้มีเรื่องเยอะแยะทั้งมลภาวะทั้งบุหรี่ สำคัญไปกว่านั้นอยากจะเรียนให้น้องนะคะ รวมไปถึงคุณแม่นะคะ ทราบด้วยว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ คุณแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคนี้ไม่ได้ทำให้ใครรังเกียจเรา แล้วเราก็ไม่ต้องระมัดระวังตัวในการที่จะไปอยู่กับใคร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับโรคนี้นะคะ สติของเราเนี่ยจะมีแม้กระทั่งการกำกับอิริยาบถในการที่จะเลือกกิน การจะกินอาหาร มีการตั้งสติในการกินยาอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจนะคะ ว่าสิ่งที่เรามีคืออะไร สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติคืออะไร เป็นกำลังใจให้นะคะ ถึงจะไม่หายนะคะ แต่เราก็อยู่กับมันได้ค่ะ เพราะว่าในความเป็นจริงของชีวิตโรคเรื้อรังเนี่ยนะคะ จะเป็นโรคที่เราจะมีต้องบอกว่ามีวิธีคิด แล้วก็มีวิธีการดูแลสุขภาพดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะ